ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากันเป็นทีมแต่ว่าวันนี้พี่ยอกเขาอ่าติด เรื่องยื่นเอกสารยื่นกู้แบงค์ให้กับลูกค้าก็เลยไม่ได้มาด้วย วันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่เลยที่อำเภอน้ำปาดนะครับตำบลแสนตอนะครับ พามาดูอาคารพาณิชย์สำหรับลงทุนนะครับบอกได้เลยว่าอาคารพาณิชย์หลังนี้น่าลงทุนมากๆนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งนะครับเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางวานะครับ บอกได้เลยว่า ตั้งอยู่ใจกลางเมืองน้ำปาดซึ่ง ทำเลโซนนี้นะ อย่างที่เห็นนะครับเป็นเขตชุมชนนะครับห่างจาก ตัวตลาดเพียงแค่ประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองอันนี้เราอยู่ด้านด้านหลังของตลาดนะอ่าเราอยู่ด้านหลังของตลาดเนี่ย ซึ่งอา อาคารพาณิชย์หลังนี้นะใกล้กับที่ว่าเป็นเขตชุมชนและข้อดีตรงนี้นะ ผมเห็นนะมีสวนสาธารณะนี่ซึ่งเอาไว้ใช้สอย เห็นไหมครับทำเลโซนนี้ค่อนข้างจะแบบโอ้เรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ถนนกว้างนะครับเป็นถนนลาดยางสำหรับอ่า โซนนี้ เดี๋ยวรถช่วงนี้ก็ รถเข้าออกเข้าออกพักพักทานข้าวนี่ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาชมอาคารพาณิชย์ เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งเป็นห้องริมนะครับ ข้อดีของหลังนี้ก็คือห้องริมมีเนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างยังมีพื้นที่ให้ใช้สอย สำหรับหลังนี้ เดี๋ยวเราพามาชมภายในนะครับ อาคารเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้านล่างจะเป็นโถงโล่งๆนะครับ ปูกระเบื้อง นี่เข้ามา ก็เป็นโถงโล่งๆนะครับ สำหรับอาคารหลังนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งมันเป็นโครงสร้างสองชั้นครึ่ง ซึ่งไว้ประกอบทำธุรกิจก็อย่างเช่นร้านอาหารร้านเสริมสวย แล้วก็ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์พอดีหลังนี้ เจ้าของเนี่ย ย้ายพาลูกไปเรียนที่ในเมืองก็เลย ให้คนมาเฝ้าดูแลอยู่ เดี๋ยวพาไปชม ด้านบนนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นโซนด้านล่างนะครับ ซึ่ง ค่อนข้าง แน่นหนานะครับเพราะว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยจะมีข้าวของอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวพาเดินเดินเดินขึ้น ข้างบนจะเป็นระเบียงอันนี้เป็นชั้นสองนะครับชั้นที่สองซึ่งก็จะเป็นระเบียง ตัว ด้านบนนี่ ส่วนใหญ่อะสมัยก่อนอาคารพาณิชย์จะออกแบบมาเป็นลักษณะสองชั้นครึ่งเพื่อให้โถงมันโล่งเวลาห้อยคงห้อยของหรืออะไรเงี้ยก็เลยออกแบบมา ให้มันดูโล่งๆไว้นี่นี่โซนชั้นที่สองครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ชั้นครึ่งนี่ก็จะโถงๆก็สามารถวางข้าววางของได้ เดี๋ยวพามาชม ชั้นชั้นบน ชั้นบนก็จะประกอบด้วย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนี่ บอกได้เลยว่า โห กว้างขวางนะสำหรับชั้นบนเนี่ย เดี๋ยว พาเดินเข้ามาดูด้านหน้าเลย ห้องนอนด้านหน้านี่ ก็จะติดกับตัว ถนนนะ เนี่ยติดกับตัวถนนหลักมีระเบียง เย็น แต่อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าอาคารพาณิชย์อะ หลังนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองน้ำปาดนะครับอยู่ที่ตำบลแสนตอซึ่ง จุดเด่นอะ ใกล้ สถานที่สำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานีตำรวจธนาคารหรือแม้กระทั่งตลาดตลาดก็อยู่ใกล้ๆเดินทางแค่ร้อยเมตรเดินไปได้ นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ถัดจากห้องนอน ที่หนึ่งนี่ก็จะเป็น ห้องนอนที่สองนี่ ห้องนี้ก็จะโล่งๆครับห้องนอนหลังห้องนอนห้องนี้ก็ <coughs> ตัวห้องก็จะติดด้านหลังนะ ซึ่งวิวเวิลด์ก็ ค่อนข้างสวยอยู่นะ ก็ตัวห้องก็จะเป็น ให้เป็นฝ้าฉาบเรียบ ค่อนข้างกว้างนะครับห้องนอนที่สอง แล้วก็จะมีประตูคอนเน็กเปิดไป ชมวิวมีระเบียงด้านหลังให้ นี่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์ AM assets วันนี้นะครับวันนี้ทีมงานของเราพามาชมอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตออำเภอเมืองอำเภอน้ำปาดนะครับนี่ ถัดจากห้องนอนห้องนอนแล้วก็นี่ห้องน้ำนี่โอ้ห้องน้ำก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับพร้อมใช้งาน นี่ ค่อนข้างใหม่นะครับก็ให้โทนเป็นสีพื้นเป็นสีฟ้าครามนี่ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นทำเลที่แบบค่อนข้างดีมากเลยนะเพราะว่า ถือว่าน่าลงทุนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา จะซื้อไว้ลงทุนหรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่าเพราะบอกได้เลยว่าราคาเปิดมาไม่แรงนะครับ ราคานี้ค่อนข้างดีเลยนะครับกับอาคารพาณิชย์หลังนี้ อ่า เดี๋ยวพาลงไปด้านล่าง <coughs> ก็อย่างที่บอกนะเพราะว่าอาคารพาณิชย์หลังนี้เนื้อที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางวาแล้วที่สำคัญน่ะเป็นห้องริมเพราะฉะนั้นพื้นที่ของห้องริมมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง บอกได้เลยว่าใครได้ เอาไปเนี่ยได้ใช้สอยคุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่น้องเบนกำลัง ชั้นชั้นที่สองครึ่งนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวพาลงมาดูข้างล่างนี่ ก็ พอดีป้าแกเขายังอ่ามามาดูแลให้มาเฝ้าให้ส่วนตัวเจ้าของเนี่ยก็ไปอยู่ในเมือง อ่ะฝนตกลงมาเลย <laughs> บรรยากาศที่น้ำปาดนะครับ วันนี้ก็พามาชมอาคารพาณิชย์ทำเลดีๆนะครับสำหรับซื้อ ไว้ สำหรับ เก็งกำไรปล่อยเช่าก็ทำได้นะครับนี่ ฝนลงมาพอดีเลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งมาชมไลฟ์สดของ AM Asset วันนี้นะครับวันนี้ทีมงานพามาชมอาคารพาณิชย์ อ่าสองชั้นครึ่งอยู่ที่อำเภอน้ำปาด อ่าเป็นอาคารพาณิชย์ที่น่าสะสมซื้อไว้เก็บเก็งกำไรได้อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถนัดเข้าชมหรือสอบถามรายละเอียดได้นะครับ กับ AM Asset ของเรา ครับผมแล้วก็ ที่สำคัญอย่างที่บอกอะอาคารหลังนี้อยู่ใจกลางเมือง ซึ่ง มันเข้าออกสะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างจะน่าอยู่เป็นที่ดี ค่อนข้างจะแบบอยู่ในเขตชุมชนนะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดเข้าชมหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับหรือจะเป็นช่องทางไลฟ์สดของ AM Asset วันนี้ก็สามารถฝากข้อความฝากแชทไว้ได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเข้าไปตอบ อ่าและที่สำคัญถ้าวันนี้ใครเข้ามาชมไลฟ์สดไม่ทันเข้าไปดูย้อนหลังในช่อง YouTube ของ AM Asset ได้นะครับแล้วก็ฝากไปกดกระดิ่ง Subscribe กันด้วยนะครับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับกับอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางวาพื้นที่ใช้สอยมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับกับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาท <laughs> ราคานี้พร้อมโอนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอ่าขอโทษที หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทอ่าราคานี้พร้อมโอนนะครับท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ